พระผง พระผงลอยองค์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ รุ่นนี้เป็นพระผงที่มีผสมของ ชานหมากนะครับ ชานหมาก ก็จะเป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่นั่งพับเพียบนะครับ มือซ้ายและมือขวาก็จะ แตะจับที่หัวเข่าของหลวงปู่นะครับ ทั้งสองเลยนะครับ ตัวหนังสือด้านล่างก็จะเป็น หงส์พรหมปัญโญนะครับ พิเศษก็จะมีการติดจีวรแล้วก็เกศาหลวงปู่ไปด้วยนะครับ สำหรับ รูปหล่อที่เป็นเนื้อผงผสมชานหมากก็จะเป็น มีการจัดสร้างที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองก็จะมีรุ่นแรก ที่ มีการหล่อผสมเนื้อชานหมากอยู่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ปี สองห้าห้าสอง นี่นะครับก็จะเป็นรูปของหลวงปู่นะครับ นั่ง นั่งพับเพียบนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดเพชรบุรีนะครับ วัดเพชรบุรี เนื้อผงผสมชานหมากนะครับ นี่นะครับ หล่อได้องค์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ น่าจะสูงประมาณ ตั้งแต่ฐานจนถึง ศีรษะของหลวงปู่ก็น่าจะประมาณนิ้วนิ้ว กว่าๆนะครับ นิ้วถึงนิ้วครึ่งได้นะครับ หล่อได้สมบูรณ์นะครับ เหมือนหลวงปู่นะครับ รูปหล่อรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์สำหรับลูกศิษย์ที่ แขวนบูชานะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับประสบอุบัติเหตุนะครับ ประสบอุบัติเหตุ น่าจะ มีเรื่องเล่าว่าน่าจะเป็นการ ขับรถยนต์นะครับ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุชนกันนะครับ ชนกันแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรคนที่ ขับก็ไม่เป็นไรทั้งสองสองฝั่งเลยนะครับ ชนกันค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญที่มีประสบการณ์กับลูกศิษย์ลูกหาที่ได้บูชาไปนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ หล่อได้ สมบูรณ์แล้วก็เหมือนนะครับ เหมือนหลวงปู่นะครับ ด้านใต้ฐานนะครับก็จะมีการ อุด พลอยนะครับอุดพลอยเสกของหลวงปู่นะครับ พลอยเสกนี้ก็จะเห็นที่ การจัดสร้างล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตของหลวงปู่ ที่ทางสุสานทุ่งมนจัดสร้างก็จะมีการอุดพลอยนะครับอุดพลอย เข้าไปด้วยนะครับ ก็สำหรับองค์นี้มี สามเม็ดนะครับสามเม็ด นี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อเนื้อผงผสมชานหมากนะครับ ติดเกศาหลวงปู่ด้วยนะครับอันนี้ติดมาจาก ลูกศิษย์เอามาติดเองนะครับติดเองแล้วก็มีจีวรของหลวงปู่ด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวิดีโอนี้แล้วพบกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ